แกงไก่ใส่หน่อไม้สดค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่สะตอ น่าทานน่าทาน มีเลือดไก่ด้วยนะจ๊ะ เดือดเดือดอยู่สักพักหนึ่ง แกงหน่อไม้นี่เราจะไม่ให้เผ็ดมากนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะร้อน อันนี้ใกล้จะสุกแล้ว ชิมสักนิดนึง อื้อหือ อร่อยมากๆเลย เพื่อนพิมพ์ใช้ พริกแกงแบบพริกแกงส้มนะจ๊ะ พริกแกงเหลืองอ่ะเพื่อนๆ นี่ ก็จะไม่เข้มไม่เข้มมาก กำลังดีกำลังดี ใส่มะกรูดใบมะกรูด หอมหอมสตอจ้ะเพื่อนๆ ชิมอีกรอบหนึ่ง อื้อหือ จัดว่าเลิศจัดว่าเลิศ อื้อหืออื้อหือ เป็นไง หอมฟุ้ง แปดบ้านเลยนะจ๊ะ เป็นยังไงเป็นยังไงสตอนี่ ชอบสุกๆ เขาจะได้แบบ ไม่กลิ่นไม่แรงนะจ๊ะ โอเคเพื่อนๆ คลิปสั้นๆ เพราะว่าเพื่อนพิมพ์ณตอนนี้ ทำคลิปเพื่อไปเยี่ยมเยือนเพื่อนเล็กๆน้อยๆ แต่ขอแจ้งให้ทราบว่า ช่องเพื่อนพิมพ์ไม่ได้สร้างรายได้นะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าไปดูเพื่อนๆอาจจะ มีเวลาตอนไหนก็ ไปเยี่ยมไปชมเพราะความคิดถึง นะคะ อย่าว่ากันเด้อ โอเคค่ะเพื่อนๆ love love สวัสดีครับ